สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับ แล้วก็กลับมากับ Kirby Nightmare in Dreamland นะผมนี่เป็น EP ที่ 5 แล้วนะผมก็หลังจาก EP ที่แล้วนะผมเราได้เล่นนะจบเลเวลที่ 4 ไปนะเลเวลใหญ่ๆเลย Grape Garden นะสวนองุ่นนะสวนองุ่นธรรมดาน้อยไปสวนองุ่นนรกเลยดีกว่านะต่อไปเรามาอยู่ที่เลเวลที่ 5 Yogurt Yard นะ สนามโยเกิร์ตเฮ้ยปีนจะถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วฟึบอ้าว ล่วงและกิ้งตามเฉยเลยโอเคไปลุยเลย โอเคหลบออกมา อ้าว ไอ้หน้านี้มันหายตัวได้อะ เฮ้ย นั่นไงเห็นประตูข้างล่างอุ้ย <laughs> แม่ระเบิดมาเราชิบหายเลย โอเคค่อยๆค่อยๆค่อยๆฟึบ มีหิน2ตัว เพื่ออะไรอ่ะเฮ้ย ล่วงแล้วล่วงแล้วเดี๋ยว มันจะมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย นั่นไงว่าแล้วมันต้องมีชั้นล่าง นี่ไงประตูลับแน่ผมว่าแล้วไง ว่าแบบ ถามว่าซ่อนเนียนไหมมันก็ไม่ถึงกับเนียนมากอะ แต่ไอ EP ที่แล้วคือเนียนจริงคือมันซ่อนเอาไว้ในห้องมืดเลย โอ้น้ำแข็งเยอะดีว่ะเดี๋ยวเอาดาบออกเอา freeze นะ ไม่เอา freeze เอาไอซ์ดีกว่า สังเกตเลยไอซ์นี่จะต่างโอ้โหและผมเพิ่งรู้ผมตัวสีฟ้าใสเลย เอ้ย <laughs> เราสีฟ้าใสเป็นน้ำแข็งเลย โอเคจบเลเวลอย่างง่ายดายเลยโชคดีนะที่ผมยังแบบ ยังเอะใจไงว่ามันต้อง มีชั้นล่างอีกอ่ะ โอเคไปเลเวล2แหมศัตรูแต่ละตัวนี่แบบ ไม่รู้นะไปทำสีอะไรมาเนี่ย ยิ่งกว่าแบบคนไปย้อมสีผมอีกไอ้นี่คือแม่งย้อมทีเดียวทั้งตัวเลย อย่างเช่น ไอ้บลิปเปอร์ไอ้ปลาตัวเนี้ยผมเองก็ ผมว่ามันน่าจะอยู่ใน EP ที่แล้วด้วยที่มันเปลี่ยนสีอะ ลูกบอลผมว่าไม่น่าเปลี่ยน ไอเนี่ยเปลี่ยนสีแน่ๆไอเนี่ย เอ้ยมะพร้าวแล้วไม่มันไม่ให้มะพร้าวระเบิดมันเป็นเหมือนถั่วมากกว่าผมว่านะ ไอ้นี่ก็มีหลายสีจังเลยไอ้สปาร์กี้เนี่ยไอ้ตัวไฟฟ้าน้อยๆเนี่ย ผมต้อง นะ ต้องช่างสังเกตหน่อยเพราะว่าประตูลับมันซ่อนอยู่ยังไงก็ได้อะ คือมันจะไม่เป็นประตูอย่างเดียวแล้วไง บอสบังเกอร์ ปุ๊บหลบ แช่แข็งเตะใส่ โอ้ยผมจนมุมแน่เลยว่ะ ถอยไปถอยไปถอยไปฟึบ แช่มันนั่นแหละฟึบเอาค้อนมา ผมว่ามันต้องได้ใช้แน่ ไม่ใช่ได้ใช้เลยนะได้ใช้หาประตูลับอ่ะเฮ้ยอย่าบินเข้ามา เฮ้ยอย่านะอย่าหายนะ มันต้องมีประตูลับอยู่แถวๆเนี้ยผมว่า และเห็นแวดดีพวกนี้ มีชีวิตอยู่ตรงนี้ จ้ามึงโดดเก่งมึงใส่หัวไปเลย วู้ Come on ไอ้ไม่ถึงยังไม่ถึงฝั่งฝัน โอเค นี่โอเค ไม่แสดงว่าไม่มีไอ้ปุ่มลับหรือสวิตช์ลับอะไรเงี้ย เนี่ยดูดิไอตัวไฮจัมป์มันเปลี่ยนสีอะไอ้นกจากเหลืองกลายเป็นออกส้มแดงนิดนึง เข้าไปดิไอ้เอ้ยอย่านะมึง เกือบแล้วไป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 แล้ว ลงมา โอ้เลือดเลยหนึ่ง ผมว่า เอาล้อไหมผมว่าไม่เอาดีกว่าว้าย ผมเอาล้อก็ได้ผมเปลี่ยนนะ เอามา ซิ่งหน่อย แม่มันพุ่งทะลุเลย เฮ้ยโอ้โหดีนะเบรกทัน โอ้เสียวเหลือเกินตอนนี้เหลืออยู่อีกเฮ้ยเนาะ เบรกแตก <laughs> เนี่ยว่าและมันมีอยู่สองก้อนซ้อนกัน อันนี้มาสโตนเฟิร์บลงไปหน้า อย่างน้อยก็นะเราเลือดเต็มแล้วหลังจากเราตายไปเมื่อกี้นี้ วู้ไอ come on กูกลายเป็นหินแล้วตะเกีย โอ้ มึงมานี่มา ต้องใช้เนี่ยร่มพาราซอล เลี้ยวเลี้ยวดิเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวดิโอ้โห แม่งวิบากเกินอ่ะไม่ได้ Come on ที่สองอีกแล้ว โอเค ซ้อนน่ะตอนแรกนึกว่ามันจะมีซ้อนกัน2อันอีกอะ เป็นทริคซ้อน2อันอีกอะ พูด พุ่ง นั่นแหละโดดพุ่ง พุ่งอ้าวหายเลย ไอ้ เดี๋ยวผมถอยให้เฟรเมอร์เกิดใหม่ก่อนมา เกิดใหม่ยังมาเลย เฮ้ยเบรก ไม่เอา จะเอาไอ้เฟรเมอร์มา ไอ้เอาอีกแล้วเดี๋ยว ผมรู้แล้วผมต้องระวังหน่อย ดูดไอ้นี่เสร็จปุ๊บ เจอสปาร์กี้ปุ๊บอย่าใช้พ่นลมใส่มันอย่างเดียวนั่นแหละแล้วก็พุ่งไป นั่นแหละเอ้า ลูกน้องไม่ท่านไหนอีกแล้วไอ้มึงมาเป็นแถวมามึงมาตามระเบียบเลย มาตามระเบียบเลย เอ้ยไม่ตายด้วยมาตามระเบียบเลย ฟูบ ฟูบทำไมมีแต่ตัวขวานนะรอบนี้ พูดปุ๊บไอตัวหอกมาเลยแบบว่ามึงเมินกูเหรอ วู้ เคหมด ผมต้องเปิดตาให้กว้างเบิกเนตรเข้าไป มีไหมตรงนี้เอ้ยไม่ใช่ถ้าเกิดภาพไม่ขยับตามพูดง่ายๆเหว เนี่ยน้ำเอ้ยไปก่อน มีฮิว ต้องมีอะไรแน่ นี่ไงโอม อารีนาปลดล็อก โอเค ฟึบไป โอเคปล่อยให้มันช็อตกันไป ล่วงดิ่งพระสุธาไอหมูบินมึงอย่า โอ้โหแม่ง ล็อกเป้าเลยนะเนี่ย ไอ้เช็ด ไม่โอ ไปแล้วไปแล้ว ลงนรกไปแล้ว โอเคต่อไป ด่าน5มาเลย โอ้ย แหมแวดดูดุยโอ้ยไม่ดิ แวดดูดุยอะไรวะ ผมพูดแวดดูดีแวดดูดูลงกันไปแวดดูดุย โอเคอันนี้มีปืนใหญ่แสดงว่าผมว่าต้องไปประตูลับอะถ้าให้ผมเดานะ1 2 3เฟิบเข้า พ่นเสร็จปุ๊บดูดเอ้ยดูดไอตัวกระโดดสูงมา ไม่ทันไม่ทันมันต้องเร็วมันต้องเร็วมากอะเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ ใช้วิธีงี้เลยฟึบเสร็จปุ๊บพ่น ฟึบ ต้อง smart นิดนึงพ่น เร็วขึ้น ลงไปนั่นแหละ เปี้ยง แน่นี่ไงเหยียบแม่ง น่าปลดล็อก quick draw ให้ด้วย โอ้ย อ่ะ ได้ร่มสักหน่อย เจอประตูลับแล้วเราสบายใจแล้วไง ขี่ดาวอีกแล้วจะไปเป็นดวงดาวอีกแล้ว มี ability 2 อันผมว่าบอสผมว่ามีบอสอยู่ข้างหน้าใช่ไหม ตัวอะไรเฮ้ย สิงโตไฟว่ะโอ้ย สิงโตหรือหมาผมไม่รู้รู้แน่ๆแม่งร้อนเหลือเกิน รู้เลยว่าให้ ability อะไร เห็นเป็นเสือไฟสิงโตไฟอะไรไม่รู้ โอ้ยอย่า โอ้ยอย่าพุ่งไปเลย พุ่งไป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  บิน ครับ ที่หนึ่งแล้ว ตื้อตื้อตื้อโอเคไป โอ้ อันนี้มีล้อเยอะนะเนี่ยเดี๋ยวผมเอาออกดีกว่าผม ถ้าจะเล่นต้องเล่นล้อถ้าจะเล่นต้องเล่นล้อ ถ้าจะเล่นต้องเล่นล้อ ไปเลยโอ้ยอย่าโอ้ย เดี๋ยว ดูด2ตัวอยากลองแรนดอมดูเห็นมันมีเยอะ ไฮจัมป์เหรอ เอ้ยอย่าเข้ามาพุ่ง เตะไป เอาหินเลยก็ได้มา ต้องเปลี่ยน ability บ่อยๆหน่อย อย่าไป สะอู อู มันมีประตูลับแล้วมันต้องใช้อะไร มันต้องใช้ค้อนดิ มันเป็นบล็อกเหล็กใต้น้ำอย่างนั้นอ่ะ โอเคแสดงว่าเนี่ยมันคือประตูลับแล้วเพราะฉะนั้น ไปเตรียมตัวไปหาค้อนนะ ได้ที่หนึ่งแล้ว โอเคปัญหาคือตรงนี้แหละ รู้แล้วถึงด่านบอสแต่จะไปหาค้อนก่อนผมว่าวิธีที่น่าจะเสี่ยงตายน้อยที่สุดก็คือ สุ่มจากไอ้ล้อพวกนี้แหละ ต้องให้สองตัวมาอยู่ใกล้ๆกัน1 2 3เฮ้ยนั่นแหละลองสุ่มดู นะผมจะสุ่มแล้วนะ อ๋อไม่ได้แสดงตะกี้ผมเห็นอยู่ว่า hammer มาอยู่อันแรกเลยเพราะฉะนั้น เตรียมตัว hammer มาอยู่อันแรก hammer มาอยู่อันแรก Hammer อยู่อันแรก hammer มาอยู่อันแรก hammer มาอยู่อันแรกฟึบ นั่นแหละได้แล้วโอเคทีเนี้ยต้องรักษาให้ดีรักษาให้ดีเลยอย่ายุ่งกับค้อนกูนะ เชี่ยแม่งเสียว <laughs> เชี่ยแม่งเสียวมาก กูอุตส่าห์ได้ค้อนนี้มา อย่าพังนะถ้า เอ้ย no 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 โอ้ย อย่านะ อย่านะมึง เฮ้ยแหมมันเสียวทุกย่างก้าวเลยนะเนี่ยแบบโอ้ นี่อย่าเข้ามาผมจะบินอย่างเงี้ยแหละ ฉันจะบินบินไป เฟิบเนี่ยแหละ ทุบเข้าไป นี่ไง โอเคไหนๆเรามาแล้ว เก็บชีวิตแล้วก็ ออกจากประตูเลย มาบอสตัวที่5คือตัวอะไรดูดิเข้าไปดูเลย โอ้ยผมดูไม่ออกเลยมันตัวอะไรไม่รู้อ่ะ ทุบ ทุบเอาทุบเอาทุบ ทุบเอาทุบทุบทุบเอาทุบเฮ้ยเราเอ้ย เดี๋ยววิ่งอืดเปี้ยง ตีอีกทีเปี้ยงเรียบร้อยจบ อ๋อ ดินพวกนี้เราทำลายได้ด้วย โอเค จบแล้ว ต่อไป เลเวล 6 Orange Ocean อ้าว เฮ้ย ฉลาม อ้าว แม่งว่ายไปนู่นแล้ว โอเคนะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมสำหรับ Kirby Nightmare in Dreamland EP ที่ 5 นะ ก็ แต่เหมือนเดิมก่อนผมจบคลิปนี้อาทิตย์ EP ที่แล้วผมไม่ได้เล่นมินิเกมใช่ไหมเดี๋ยวผมมาเล่นดีกว่านะ เล่นอันง่ายๆเลยอ่ะ เอา Bomb Rally เลยดีกว่า อ่ะ ไปเลย ตี ทำไมผมตีแล้วระเบิดมันไปช้าจังเลยอ่ะ ทำไมคนอื่นตีแล้วมันเร็วเร็ว อย่างเช่นคนอื่นตีมาหาผมอ่ะ อย่างเงี้ยเห็นป่ะ มันตีกลับมาหาผมนี่แบบเร็วเร็ว อ่ะ Kirby Air Glide มั้งดีกว่า ลองดูนี่ นี่เลย let's go มันมองและตาลายเหมือนกันนะ มาเร็ว come on เออ นั่นแหละ รอบนี้ดีกว่ารอบที่แล้วเยอะเลย โอ้ย ตาลายเหมือนกันนะเนี่ย เร็วเร็วเร็ว come on เออ นั่นแหละ รอบนี้ ชนะใสสะอาด ไม่เหมือนครั้งที่แล้วอ่ะ โอ้โห ดีใจดีใจลั่นเลยเมื่อรู้ว่าตัวเองเข้าก่อน เข้าเส้นชัยก่อน 0.03 วิอ่ะ ถ้าจะไม่ผิดอ่ะ โอเค แล้วก็มินิเกมสุดท้ายก่อนจบคลิปนี้ นะ Quick Draw เกมแห่งสมาธิ อ่ะ มึงก็ขึ้นเร็วจังเลยเนาะ เออ โอเค ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เออ โอเค ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เออ โอเค ต่อไปเราจะล้างตายนี่เมทัลไนท์ครั้งที่แล้วเราแพ้เมทัลไนท์ไง เอ้ย เอาเสมอ โอ้โห แสดงว่าต้องไวมาก ต้องต่ำกว่าเนี่ย 0.14 วิอ่ะ เอ้ย นั่นไง ผมไวกว่านี้ไม่ได้แล้ว ผมกดไวกว่านี้ไม่ได้แล้ว โอเค และก่อนอื่น ก่อนผมจบคลิปเนี่ย ผมจะพาไปดูนี่ arena ดูเผื่อใครไม่รู้นะว่ามันคืออะไร ก็คือเป็นการสู้บอสนั่นแหละ สู้มินิบอสแหละ แล้วเราก็จะสู้มันเพื่อ ได้ ability มันมาแล้วก็ของรางวัลอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันจะให้ Maxim Tomato ก็คือไอ้มะเขือเทศฮิลเลือดอะ เนี่ยเห็นไหมมันจะตกลงมาแล้วเราก็ได้ ability มันมานะก็ประมาณนี้แหละ นะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แหละก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะกดไลค์กด subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมบ๊ายบายฟิว